สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องจ๊ะจ๋าค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์เป่าได้ หนูซื้อจากเซ็นทรัลพอดีกล่องมันหาย
เหรอคะ
ก็เลยใช้ อันนี้แทนค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปนะคะ
ถ่ายคลิปอันนี้คือของเล่นใช่ไหมเนี่ยสลามนี่มันกินได้หรือเปล่า
ไม่ได้
กินไม่ได้
เพื่อนหนูก็มีแต่มันเป็นสีส้มค่ะ
เหรอคะแล้วมันเล่นยังไงเนี่ย
มัน
แล้วหลอดสีแดงๆนี่เขาเอามาไว้ทำอะไรคะ
ให้เป่า
ให้เป่าโอ้น้องจ๊ะจ๋าลองเป่าให้คุณแม่ดูได้ไหมเขาเล่นยังไงสอนคุณแม่เล่นหน่อยเนาะ นั่นคือสลามแล้วทำยังไงก่อนเนี่ย
นี้ใช่ไหม
ปั้นเป็นก้อนๆเหรอ อุ๊ยสลามนี่มันเด้งดึงได้ด้วยเหรอคะเนี่ย
อุ๊ย
ไหนลองดูน้องจ๊ะจ๋าว่าจะเป่า ได้หรือเปล่าเนาะลุ้นค่ะลุ้นค่ะลุ้น ลุ้นค่ะลุ้นลุ้นค่ะจะออกมาเป็นลูกโตๆหรือเปล่านะ หนึ่งสอง ลุ้นค่ะลุ้นค่ะลุ้นค่ะ ลุ้นค่ะลุ้น อุ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะมาแล้วโอ้โหโอ้โห แตกดังตุ๊บ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ มาแล้วค่ะโอ้ทีนี้นะคะลูกโตเลยค่ะลูกโตเลยค่ะ ลูกโต เบิ่มเล
อุ๊ยจะแตกแล้วอ่ะ
ย จะแตกแล้ว
แตกแล้ว
แตกแล้ว น่าสนุกจังเลย
อี <laughs>
เป่าเลย อุ้ยอุ้ยมาแล้วเป่าอีกค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ลูกโตโตเบิ่มเบิ่มเบิ่มเอ้ยเอ้ยจะแตกหรือยัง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 เป่าอีกดิเป่าอีกอ้าว
แตก
โหนอกจากจะเอามาเป่าแล้วนะคะ ยังเอามาเล่นได้ด้วยนะคะ ยาวเลยทำอะไรจ๊ะจ๋าเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
ไม่ใช่
ทำอะไรอ่ะ จ๋าทำเป็นไร
ไม่รู้
ไม่ยุ <laughs> โอ
เดี๋ยวก็เห็นรู้เอง้
แล้วอะไรเนี่ย
ยุ เด้งชัดๆอุ๊ย
โอ้โหเส้นยาวเลย ก๋วยเตี๋ยวชัดๆเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวอะไรยาวขนาดนี้
นะ โอ้โห
ขาด 3
น้องจ๊ะจ๋า
ค่ะ
อุ้ยนั่งเล่นคนเดียวสนุกไหมคะเนี่ย
สนุกค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลา คนดูกันเนาะ
วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วอย่าลืมติดตามน้องจ๊ะจ๋านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย